ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้จากหนังสือเลวีนิตินั้น เราก็ เห็นคำว่าปีเป่าเขาสัตว์ หรือว่ายูบิลี ทุกห้าสิบปีพี่น้องชาวยิวก็มีประเพณี ที่ ถือว่าเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นเวลาปลดปล่อย สำหรับทุกคนในแผ่นดินของเขา ชื่อ ที่เขาให้แก่ปีที่ห้าสิบนี้เขาเรียกว่าปีแห่งความชื่นชมยินดีหรือปีแห่งเขาสัตว์ ที่เขาสัตว์ก็เพราะว่าคำมาจากว่ายูเบลเนี่ยก็แปลว่าเขา แล้วก็ต้องเป่าเป่าปั๊บนี่ก็คือเป็นการประกาศให้คนทั่วประเทศของเขาได้รู้ว่าวันนี้เวลานี้นาทีนี้เป็นเวลาของการเริ่มต้นปีแห่งพระเมตตาของพระเป็นเจ้า ก็คือ บรรดาหนี้ทั้งหลายนั้นจะถูก ลบล้างหมด ผู้ที่เป็นหนี้ทั้งหลายก็เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง ธรรมเนียมนี้เขามีมาในสมัยของยิว ก็เพื่อจะได้ปลดปล่อยคนที่มีปัญหาหนัก เป็นต้นกันเป็นหนี้เป็นสินการไม่มีที่อยู่อาศัยเพราะในปีที่ห้าสิบนั้นแผ่นดินจะต้องกลับคืนไปหาตระกูลของทุกตระกูล แม้จะมีการแลกเปลี่ยนค้าขายกันเท่าไหร่ก็ตามก็จะต้องกลับคืนไปสู่ สู่เจ้าของเดิม นะครับแต่ในสมัยพระเยซูเจ้าที่ได้พูดว่าเป็นปี ปีแห่งพระเมตตาเนี่ยก็คือ การ ให้เราได้เห็นว่า พระองค์เป็นพระเมสสิอา และเป็นยุคของพระเมสสิอา ที่ ให้ความหมายแก่อิสราเอลก็คือหนี้ใจทั้งหมดหนี้บาปทั้งหมด ของมนุษยชาตินั้นก็ถูกลบล้างถูกให้อภัยหมด ประชากรทุกคนก็จะเป็นอิสระจากบาป แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมีได้ก็ต่อเมื่อเจ้าตัวนั้น มีส่วนรับรู้และอยากจะได้จริงๆ เพราะเราทุกคนเนี่ยไปถูกครอบงำด้วยราคะตัณหาต่างๆพยศชั่วพี่น้อง ถ้าพวกเราไม่ ให้มีเวลาสำหรับ การแก้บาป การคืนดีกับคนอื่น การที่จะ ให้อภัยแก่เขา การยกหนี้บางส่วนให้แก่เขา มิฉะนั้นก็เป็น ปัญหาที่แก้ไม่ได้ ในครอบครัวแต่ละครอบครัวพอยังบอกกับทุกคนว่าถ้าหากบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว ลูกๆนั้นไม่มีปัญหาเรื่องมรดกเลยเนี่ย สาธุ ขอให้เขาได้เจริญเจริญ แต่ส่วนมากแล้ว เวลาบิดามารดาล่วงลับไปแล้ว เพียงแต่นาทีสุดท้ายกำลังจะไปนี่ก็เริ่มแล้ว พี่น้องก็มาพูดถึงเรื่องมรดก คนนี้ได้มาก คนนั้นได้น้อย ยุติธรรมไม่ยุติธรรมเนี่ย ก็เป็นปัญหาไม่ใช่เมื่อนานมาแล้วเท่านั้น แต่ทุกวันนี้ยังจะเพิ่มขึ้นเสียอีก ดังนั้นก็ขอให้พวกเราตระหนักให้ดีว่าของในโลกนี้ มันไม่มีอะไรถาวรหรอก ขอให้มีความยุติธรรมบ้างในการที่แบ่งปันมรดก พี่น้องมีกี่คนก็ควรจะได้รับ เสมอกัน เท่าๆกัน แล้วก็ ด้วยความรักความเมตตาต่อคนที่ เป็นสมาชิกในครอบครัวเป็นพี่น้องที่มีปัญหา อย่างเช่นคนเจ็บไข้ได้ป่วยคนพิการ หรือคนอัมพาตเนี่ยควรจะได้รับความดูแลเอาใจใส่จริงไหมครับพี่น้อง นี่ก็คือการโปรดปรานของพระเป็นเจ้าไม่ใช่ต้องรอห้าสิบปี แต่เวลานี้แหละพี่น้องโปรดปรานก็คือเวลาพี่น้องอยู่ในปีแห่งการฉลอง ส่วนในพระวรสารวันนี้ก็พูดถึง กษัตริย์เฮโรดนั้น มีส่วนในการที่จะฆ่านักบุญจอห์นบัพติสตา เพราะตัวเองนั้นหลงผิด ได้แต่งงานกับ ภรรยาของน้องชาย แล้วก็ นักบุญ จอห์นบัพติสต์ได้พูดให้เห็นชัดเลยว่าพระองค์ทำไม่ถูก นี่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเป็นเจ้า แม้พระองค์จะเป็นกษัตริย์ก็ต้องฟังเสียงของ คนที่จะพูดให้ฟังว่าเนี่ยเป็นน้ำพระทัยของพระองค์ ก็เลยถูกจับ ขังคุก การขังคุกของท่านครั้งนั้นน่ะ ก็เป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว ก็เพราะว่า ลูกสาวของนางเฮโรเดียสซึ่งเป็นภรรยาใหม่เนี่ย มาเต้นรำแล้วก็ เป็นที่ถูกใจของกษัตริย์เป็นอย่างยิ่ง กษัตริย์ก็เลยเอ่อเผลอ สัญญิงสัญญาหลายอย่างแม้กระทั่งแผ่นดินก็จะให้ครึ่งนึง แต่ว่านางเฮโรเดียเนี่ยเก็บความแค้นลึก ไม่สามารถที่จะให้อภัยเด็ดขาด จึงได้ขอศีรษะของนักบุญจร แล้วก็ได้มีการตัดศีรษะ พี่น้องลองวาดภาพดูว่าเด็กสาวคนหนึ่งเนี่ยนะ รอรับศีรษะของนักบุญจร ไม่รู้ตาจะถลนหรือเปล่าผมจะเป็นยังไงบ้าง แต่กล้าที่จะเอาศีรษะของนักบุญจรเนี่ยไปให้แม่ และแม่ก็กล้าที่จะมองดูศีรษะของนักบุญจรที่ถาด สมัยนั้นเราก็บอกว่าโอ้โหมันโหดร้าย แต่สมัยนี้โหดร้ายกว่าเดิมอีกพี่น้อง ไหนคนจะฆ่ากันแบบ เข้าไปในห้องเรียนยิงกราดเข้าไปเลย แล้วก็ฆ่ากันกลางถนนในวันนี้ก็มีข่าวอีกแล้วเนี่ยนักเรียนอาชีวะยิงกันลูกหลงไปถูกคนที่ไม่เกี่ยวข้องเลย เนี่ยดูแล้วมันทารุณโหดร้ายเพิ่มขึ้นทุกวัน อย่างที่นักปรัชญาคนหนึ่งของกรีกเคยบอกไว้ว่า มนุษย์กับมนุษย์เนี่ย มันเป็นหมาป่าต่อกัน โอ้โห นี่คือยุคของความมืด ไม่ใช่ยุคของพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้าบอกว่าเราจะต้อง ให้โอกาสแก่ทุกๆคน ใครที่ทำผิดไปแล้วขออภัยเราก็ต้องให้อภัยเขา ส่วนกฎหมายก็เป็นกฎหมายที่จะต้องจัดการในส่วนที่เขาจะต้องไปใช้โทษใช้กรรมใช้เวลาสำหรับปรับปรุงตนเอง แต่ว่าเราจะต้องให้อภัยเพื่อว่า เขาจะได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง ก็ขอให้ ตัวอย่างที่ สร้างความโหดร้ายทารุณให้แก่คนทุกสมัย เริ่มต้นเริ่มต้นจากนบุญจรเนี่ยนบุญจรแบปทิสต์ถูกตัดศีรษะเนี่ยอย่าได้เกิดขึ้นอีกเลยในสมัยของเรานะครับ ขอให้ลูกหลานของเรานั้นได้มีสติในการดำรงชีวิต ขอพระเป็นเจ้าประทานหัวใจที่ทำด้วย เลือดเนื้อมากกว่าที่จะเป็นหินให้แก่พวกเรานะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์